มันต้องขายว่าประเทศไทยเป็นประเทศ Destination ของการลงทุนทางด้านนวัตกรรม ไม่ได้มองแบบเดิม ไม่ได้มองว่าอยากจะให้เขาเข้ามาลงทุนตั้งโรงงานอย่างเดียวเราอยากจะให้เขามาลงทุนในเรื่องของการทำนวัตกรรมเยอะขึ้น
เป็น retail business คนจะเลือกซื้อสินค้าเราไหมเนี่ยเขาจะดูพวกมาตรฐานที่อยู่บนขวดด้วย คราวนี้ ที่ต่างประเทศเขาสนใจมาตรฐานอะไร
เรายังเชื่อว่าคนเป็นปัจจัยที่สำคัญ เราไม่นำแนวคิดของ SCG ไปครอบธุรกิจใหม่ หรือกิจการใหม่ โดยเฉพาะในต่างประเทศ สิ่งที่เราทำคือเราแลกเปลี่ยน
เรารู้ว่ามันยากแค่ไหนในการสร้าง business อันนึงขึ้นมา มีคนไม่เชื่อในความฝันของคุณใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น งานของเราก็คือการทำให้ the impossible possible.
เราอยากพัฒนาคนไทยให้ไม่พลาดในโอกาสในอนาคต goal สูงสุดในชีวิตจุ้ยเลยละกัน คือการที่คนไทยไม่ต้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษแล้ว เพราะคนไทยทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้ Globish ควรจะตายไปในวันที่การศึกษาประเทศไทยดีค่ะ
เรายังรอ success story นะคะ เราอยากเห็นสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จและ exit ได้ เราควรต้องมีสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จจนสามารถสร้าง inspiration ให้กับสตาร์ทอัพรุ่นต่อๆไปได้